ณ บัดนี้ จะแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรม คำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ของเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มารวมใจกันบำเพ็ญกุศล อุทิศ เพื่อดวงวิญญาณ ของคุณพ่อดำรง จันทร์เจ้าฉาย ซึ่งได้ล่วงลับไปแล้ว บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง ที่เราได้ร่วมบำเพ็ญก็ดี บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่คุณพ่อ ได้บำเพ็ญมาก็ดี จะได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว อำนวยพรส่งผลให้ดวงวิญญาณของท่าน ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ตามคติวิสัย ดังที่เราทั้งหลาย ได้อธิษฐานจิตกัน การทำบุญ ที่จะเป็นบุญ ก็จำเป็นจะต้อง สร้างจิต ให้สะอาดให้หมดจด ให้บริสุทธิ์ ดังที่เราทั้งหลาย ได้ทำกัน เพราะว่าจิตของเรานั้น มีโอกาส ที่จะติด เชื้อต่างๆ เหมือนกับร่างกายติดเชื้อ ไวรัสที่ติดเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็จำเป็นจะต้อง มีแอนตี้ไวรัส ฟอร์แมต ไวรัสต่างๆทิ้งฉันใด จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน วันนี้เราอาจจะมองดูว่า คุณพ่อได้เสียชีวิตไป ลูกหลานทั้งหลาย ก็รู้สึกว่า แม้จะไม่เสียใจ เพราะเป็นคติธรรม ตามธรรมชาติของชีวิต แต่ธรรมดาของคนที่อยู่ร่วมกัน ก็ยังรำลึกถึงกัน รำลึกถึงในฐานะที่เป็นลูก ในฐานะที่เป็นภรรยา ในฐานะที่เป็นญาติมิตร ด้วยเหตุนี้แหละ หลักธรรมคำสอน ไม่ว่าจะในพระพุทธศาสนา หรือในศาสนาใดๆก็ตามที ก็มีความหมายต่อชีวิตเหมือนกันหมด เป็นเครื่องมือขจัดความทุกข์ ทางกาย และความทุกข์ทางใจ ด้วยเหตุนี้แหละเราจึงจำเป็นจะต้อง ปฏิบัติด้วยตัวเราเหมือนเด็ก ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเขาเอง เขาก็จะรู้ว่าแบบฝึกหัดข้อไหนยาก หรือง่าย เมื่อสอบก็สอบผ่านเลื่อนชั้นได้ การเลื่อนชั้นของจิตมีความสำคัญเหมือนกับเด็กเลื่อนชั้นจากประถม จากอนุบาลไปประถม จากประถมไปมัธยม ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ ปฏิบัติธรรม เราจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งเราบอกว่าต้องไปปฏิบัติธรรม ความจริงเนี่ยไม่ต้องไปปฏิบัติธรรม แต่ว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องปฏิบัติธรรม คือต้องทำใจต้องพิจารณาความจริง ในความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรานั้น ถ้าเราเผชิญความทุกข์ เราจะเห็นความสุข มันมีมุมที่เรียกว่า ความสุขที่อยู่ท่ามกลางความทุกข์ แสงสว่างที่อยู่ในความมืด ปัญญาที่อยู่กับปัญหา ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูก็แล้วกันว่าทุกครั้งที่เรามีปัญหา เราจะเกิดปัญญา เพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนา จึงมีลำดับขั้นตอนของบุญกุศลเนี่ยอยู่สามขั้นด้วยกัน เขาเรียกกันว่าศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้เป็นเครื่องมือ เป็นอุปกรณ์ เหมือนกับ เครื่องที่เขา ผลิตขึ้นมาเป็นเครื่องมือดูดกิเลสชนิดหนึ่ง เหมือนกับเครื่องมือดูดเสลดนั่นแหละ เขาผลิตขึ้นมา เมื่อผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็ต้อง ทำหน้าที่ของเขา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ว่ากิเลส ใช้เครื่องมือปกติธรรมดาเนี่ยไม่ได้ ผลิตเป็นเครื่องแล้วขายไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องบอกให้รู้ว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องมือ ในการดูดกิเลส ขจัดกิเลสออกไป ขจัดความทุกข์ออกไป ไม่มีศาสนาใดๆในโลกนี้ ที่เหมือนกับพระพุทธศาสนา ในทางพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธองค์ สอนให้เรา กลัวการเกิด เพราะเกิดนั้นเป็นทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเกิดเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั้น ก็จะมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่ในตัว แต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะกลัวตาย ท่านทั้งหลายสังเกตดู แต่ว่าไม่กลัวเกิดนะ ถ้าสมมติว่าแต่งงานแล้วไม่มีลูก เราต้องหาทุกวิถีทาง ให้มีการเกิดขึ้นมาให้ได้ บางคน ต้องหย่าภรรยาไปแต่งงานใหม่เพื่อที่จะให้มีลูก ให้มีการเกิด เราชอบการเกิด แต่ว่า กลัวการแก่การเจ็บการตาย ทุกคนเป็นอย่างนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอน ให้ ยุติ การเกิด แต่ทำอย่างไรล่ะ อาตมาก็เกิดมาแล้วด้วย ก็มาเจอปัญหาอย่างเดียวกัน คือแก่ คือเจ็บ คือตาย อายุสี่สิบห้าเริ่มรู้ว่าแก่แล้ว ญาติโยมอาจจะยังไม่แก่ เพราะว่าเส้นผมยังดกอยู่ ยังดำอยู่ ที่ไม่ชอบดำก็ไปย้อมแดงก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าอยู่ในภาวะเดียวกัน เปลี่ยนแปลง มีคนพูด บอกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ผลิตขึ้นมา เรียกว่าเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่อง ขจัดความทุกข์ ชนิดสำคัญ มีอยู่สองเครื่อง เครื่องหนึ่งก็ทำหน้าที่สามอย่าง เครื่องแรกเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา เครื่องที่สอง เรียกว่าไตรลักษณ์ ศีลสมาธิปัญญานั้นเรียกว่าไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญานี้ถ้าใครปฏิบัติตามได้ คนนั้นก็เห็นทุกข์ เห็นสุข แต่ไตรลักษณ์นี้ถ้าใครปฏิบัติตามได้ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย คนนั้นก็จะพ้นจากความทุกข์ถาวร ทุกข์ถาวรเนี่ย เป็นทุกข์ที่ไม่งอกอีก เหมือนเขียนคิ้วถาวรแหละ มันไม่งอกอีก ทำยังไงมันก็ไม่งอก ถาวรเสร็จแล้วเนี่ย ท่านใช้คำพูดว่านิพพาน นิพพานหมายความว่าดับทุกข์ถาวร ภาษาง่ายๆก็คือดับทุกข์ถาวร ยุติ วงจรของ การเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเข้าใจด้วยปัญญาของเรา มากขึ้น วันนี้จึงอยากจะคุย ธรรมะที่เป็นเครื่อง เสริมปัญญาให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ว่าการเกิดนั้น เป็นความทุกข์จริงหรือไม่ แก่เจ็บตายเป็นความทุกข์จริงไหม และความตายมีจริงหรือเปล่า ความจริงแล้วเนี่ยเราแก่ตั้งแต่ก่อนเกิดจริงไหม หัวใจของเด็กที่อยู่ในครรภ์แม่เนี่ย มันจะเต้นตุบตับตุบตับตอนเจ็ดอาทิตย์ มันเต้นมาจนกระทั่งวาระสุดท้าย อย่างคุณพ่อดำรงเนี่ย อายุเจ็ดสิบสองปีมาหยุดเต้นเต้นมาตั้งแต่วันแรก เจ็ดสิบสองปีที่แล้ว ตอนเจ็ดสัปดาห์ ไม่เคยหยุดเต้นเลย นั่นคือส่วนของร่างกาย แต่ว่าจิตใจนั้น อายุยาวกว่า อายุของจิตก็จะ เดินข้ามภพข้ามชาติ แต่อายุของร่างกายนั้น บางคนหกสิบเจ็ดสิบบางคนตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็มีบางคนอาจจะร้อย อายุสั้น แต่จิตนั้น มีสันตติ คือการสืบต่อเนี่ย ไม่สิ้นสุดจนกว่าจะ ไม่มีเชื้อ ที่เราเรียกภาษาพระว่ากรรม กรรมในที่นี้ก็คือการกระทำของเราทางกายวาจาใจ หรือภาษาสมัยใหม่น่าจะบอกว่า message ที่อยู่ในเนื้อหาสาระ ต่างๆที่อยู่ในซิมการ์ดในเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีแล้วมันไม่ทำงานไม่ฟังก์ชันละ มันก็ยุติความเป็นคอมพิวเตอร์ความเป็น ทำหน้าที่ต่างๆจบ ภาษา บาลีใช้คำว่านิพพานัง นิพพานังตัวนี้ ถ้าไปเมืองแขก จะรู้จักดีว่านิพพานัง นิพพานเนี่ยคืออะไร เช่นถ้าเขาไปดับไฟ เขาปิดไฟเขาก็ นิบุติ นิบุโตนิบุตังนิบุตุ แปลว่าดับไฟ ไฟมันดับ ทำไมจึงเกิดคำว่านิพพานล่ะ ที่เกิดคำนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า สมัยก่อนคนเขาบูชาไฟ บูชาไฟสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่สรรเสริญการบูชาไฟ ก็ทรงเปรียบเทียบว่าไฟที่ร้อนกว่าไฟที่คุณบูชาเนี่ยมีนะ ทรงใช้คำว่า ราคะคิไฟคือราคะโทสะคิไฟคือโทสะโมหะคิไฟคือโมหะ ถามว่าทำไงถึงจะ ถึงจะเย็นถึงจะถึงจะไม่เป็นทุกข์เพราะราคะโทสะโมหะล่ะ ก็ทรงใช้คำว่าดับ ดับอะไรดับไฟคือราคะโทสะโมหะ คำว่านิพพานตัวนี้ก็เกิดขึ้น คือดับไฟซะ แต่ว่าธรรมชาติของมนุษย์ เนื่องจากติดใจในภพภูมิอยู่ มนุษย์ก็เลย ไม่สามารถจะหนีภพภูมิได้ ก็เลยไปสถาปนานิพพาน เป็นเมืองแก้ว เมืองสวรรค์ เมืองนิพพาน อาตมาเชื่อมั่นว่า คุณพ่อดำรงจันเจ้าฉาย ซึ่งให้กำเนิดลูกหลานที่ เป็นเสมือนกระบอกเสียงของพระพุทธเจ้า เผยแผ่ธรรมะ ให้คน มีร่มชูชีพสำหรับตัวเองให้คนได้สร้างบุญสร้างกุศล ใช้ที่ทำงาน เป็นที่สั่งสมบุญกุศล ผู้คน ได้ไปอธิษฐานจิตแรงใจต่างๆเนี่ย เป็นจิตที่มีพลัง หนังสือหนังหา ที่เป็นธรรมะดีๆก็พิมพ์เผยแพร่ บุญกุศลเหล่านี้เป็นร่มชูชีพเรียกว่าแจกบุญ แจกร่มชูชีพ ทำให้พลังบุญเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย สิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เราได้เสบียงชีวิตที่มั่นคง ถ้าเราคิดง่ายๆว่าการเกิดของเราเนี่ย เหมือนกับเรามาเที่ยวต่างประเทศเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ท้องของแม่ก็เหมือนกับโบอิ้ง เครื่องโบอิ้งเราลงเสร็จแล้วเนี่ยเราไปเที่ยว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 เสร็จขากลับไม่ได้หมายความว่า เราเอานครวัดขึ้นเครื่องโบอิ้งกลับมานะ ไม่ได้หมายความว่าเราเอากำแพงเมืองจีนกลับอย่างเก่งก็ถ่ายรูปมา แล้วก็ ขึ้นเครื่องกลับ เล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่า คนบางคนเนี่ยไม่ได้เข้าใจเรื่องชีวิตเลย เขาก็หาหาหาแล้วก็ยึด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  แล้วก็วางไม่ได้ กว่าจะรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องวางนั้น จะต้องฝึกวางนั้นน่ะมาถึงวินาทีสุดท้ายถึงต้องฝึกวาง ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆขนาดเราเรียนเรียนหนังสือเนี่ยเราไม่สามารถจะเรียน จบปริญญาตรีภายในอาทิตย์เดียวได้ แล้วเราจะเข้าใจเรื่องชีวิตภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยมันยากมาก เข้าใจธรรมะเข้าใจความจริงในอาทิตย์เดียวเนี่ยมันก็ยาก แต่คนเราถ้าหากว่าทุกข์ถึงที่สุดแล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจธรรมะ เพราะว่า มันเป็นการต่อสู้กันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างคนมีความทุกข์ ถ้าเราไปถามคนป่วย คนป่วยทุกคนบอกว่า ยินดีตาย ถ้าเราไปถาม คนท้องเก้าเดือน มีใครที่ไม่อยากคลอดลูกไม่มีหรอกถามว่าคลอดลูกเจ็บไหมเจ็บมาก เสี่ยงไหม เสี่ยง ยอมเจ็บไหมยอมเพราะว่า เอาไว้อีกไม่ได้แล้ว นี่เป็นธรรมชาติจริงๆคนตายก็เช่นเดียวกัน ทีนี้มาถึงระดับโลกุตตระที่เราอาจจะ มองข้ามไป เมื่อกี้มองแบบโลกิยะธรรมดาสามัญ ว่าต้องฝึกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องฝึกพอมาถึงขั้นโลกุตระ ความตายเนี่ยไม่มี ทำไมถึงบอกว่าความตายไม่มี เพราะว่าทุกขณะเราตาย ทุกขณะเราแก่ ทุกขณะเราก็เกิดก็เจ็บ ลองนั่งนานๆสิลุกไม่ไหวหรอก พระก็เถอะ เทศเกินชั่วโมงก็ลุกไม่ขึ้นเหมือนกัน เราต้องการพัก จิตต้องการพักเหมือนกับหัวใจเนี่ยต้องการพักทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะจิตของเราเนี่ย มันวิ่งมาข้ามภพข้ามชาติเนี่ยยาวนานมากนะมันเปลี่ยนร่างมาไม่รู้เท่าไหร่มันไม่ได้พักเลยเพราะคนใส่ข้อมูลเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเขาไปเกิด ในภพอื่น ในภูมิอื่น คนเขาก็จะใส่ข้อมูลอีกแบบหนึ่ง กว่าจะล้างออกได้ เช่นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานกว่าจะล้างออกได้ มาเกิดเป็นคนไทยกว่าจะล้างนิสัยแบบไทยๆออกได้ไปเกิดเป็นฝรั่งกว่าจะล้างออกได้ โอ้ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ใครที่จะเป็นอัจฉริยะข้ามคืนมาทำพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องฝึก จะต้องมีวิธีล้างทุกวันทุกวันทุกวัน เราเรียกว่าจิตตสปาทำทุกวัน เหมือนกับอาบน้ำทุกวันทุกวันนี่แหละ ไม่มีใครหรอกเหงื่อไหลทั้งวันกลับถึงบ้านปะแป้งแล้วเข้านอนต่อเลย ไม่มี จิตก็เหมือนกันเขาอยากจะเข้านอน แต่ว่าเขาไม่ได้ถูกชำระ เราจึงนอนกอด ความทุกข์เนี่ยข้ามคืนไม่สิ้นสุด คืนแล้วคืนเล่าวันแล้ววันเล่าถูกกลบถูกบังอยู่ตลอดเวลา หาความสุขที่เกิดจาก ความสงบไม่ได้ ได้แต่ความสุขที่เกิดจากแรงกระตุ้น ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยถูกกระตุ้นตลอด ถูกชมไม่ถูกชมก็ไม่สุข ถูกชมว่า สวยแค่ไหนก็บอกขี้เหร่ก็เป็นทุกข์ขี้เหร่แค่ไหนก็บอกสวย ก็เป็นสุข ผอมบอกว่าอ้วน ก็เป็นทุกข์อ้วนเขาบอกว่า ผอมบอกว่าอ้วนอ้วนบอกว่าผอมก็จะสลับความรู้สึกกันอยู่ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับว่าใครชมใครตำหนิ เรียกว่าถูกกระตุ้นไปทางไหนก็จะเกิดสุขเกิดทุกข์ไปในทางนั้น มนุษย์เราก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แต่ว่าเมื่อการเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็จะสอนเราให้รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วทั้งหลายทั้งปวงนั้นเรากลบมันไว้เรื่อยๆกลบไว้เรื่อยๆกลบไว้เรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง สีขาวมันปรากฏขึ้นเราไม่ยอมนั่นแหละ เราจึงบอกว่าอ๋อเราแก่แล้ว ผมเราขาวแล้วโดยธรรมชาติ เราเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ว่าแท้ที่จริงแล้วเรากลบต่อไปอีกไม่ได้ เราต้องอยู่กับความจริงทีนี้ความจริงที่เราเผชิญไม่ว่าจะเป็นความจริงชนิดใด ก็จะให้ความสุข ความจริงที่เรากลัวจะให้ความทุกข์ เหมือนกับเข็มฉีดยามองดูยาวๆ เห็นอยู่ในมือพยาบาลในมือหมอนี่เรากลัว แต่ถ้าเราหลับตาซะเขาฉีดยาก็เฉยๆไม่เจ็บดังที่เราคาดคิด ความทุกข์ก็เหมือนกัน ถ้าเราเผชิญเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ความสุข เมื่อกี้ได้กล่าว ว่าปัญญาขั้นโลกุตระ ที่เราเผชิญกันจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นโลกุตระ ขั้นเหนือโลก ถ้าสมมุติว่าศาลาหลังนี้เปรียบเสมือนกับยานอวกาศ อาตมาภาพพาญาติโยม ออกไป ข้างนอก ญาติโยมก็จะมองดูโลกกลมๆแค่นั้นเอง จริงไหมมองกลมๆสิ่งสมมุติ ที่เป็นโลกิยะเราบอกว่าโอ้ตะวันออกตะวันตกต่อไปนี้ไม่มี ไม่มี ทำไมจึงไม่มีก็มันกลมๆหรือว่าใครยังเชื่อว่าโลกแบนอยู่ก็สุดแท้แต่ แต่ว่าถ้าเราเชื่อเราก็บอกว่ามันกลมๆมันไม่มีตะวันออกไม่มีตะวันตก การเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัจธรรมเป็นธรรมชาติ เราบอกว่า เกิด จริงๆแล้วอาจจะตายก็ได้อาจจะเรียกว่าตายก็ได้ แต่ว่ามันเป็นคนละมิติ เราบอกว่าตาย จริงๆเราเรียกใหม่ก็ได้เราบอกว่าไปเกิด ก็ได้เหมือนกัน มันเปรียบเทียบง่ายๆการเกิดเนี่ยเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้น การตายเหมือนพระอาทิตย์ตกดิน แต่ถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ย จุดที่เราเรียกกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย คนอีกซีกหนึ่งเขาบอกพระอาทิตย์ตกดินน่ะ พอหกโมงเราบอกพระอาทิตย์ตกดินแต่คนอีกซีกหนึ่งของโลกเขาบอกว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ พระอาทิตย์ไม่ได้ตกดิน เพราะฉะนั้น มันมีอีกมิติหนึ่ง ที่รอคอยต้อนรับ ชีวิตใหม่ อย่างคุณพ่อดำรงวันนี้เราบอกว่าคุณพ่อตายจริงๆคุณพ่อไปเกิด ถ้าเชื้อชีวิตยังมีให้เกิด เรานั่งอยู่ตรงนี้ร้อยคนสองร้อยคน เราอาจจะเสียอกเสียใจ บอกว่า คุณพ่อไม่น่าจากไปเร็ว แต่อีกมิติหนึ่งกำลังรอคอยชีวิตใหม่ เด็กตัวน้อย ที่กำลังเกิดขึ้นมา ถือแก้วแหวนเงินทองรอคอย คนจะตั้งชื่อก็รอคอย คนจะไปจดทะเบียนก็รอคอยตั้งชื่อให้ใหม่เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ใหม่ ตามภพภูมิ ที่บุญกุศลจะส่งไป มันเป็นภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งมิติหนึ่ง เหมือนกับ สิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันนี่แหละ ไม่มีการตายก็ไม่มีการเกิด ไม่มีการเกิดก็ไม่มีการตายเราดีใจที่เราได้ลูกได้หลานขึ้นมา เป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวแต่เราอาจจะลืมนึกไปว่ามีคนเขาเสียสละนะ เขากำลังร้องไห้อีกมิติหนึ่งกำลังร้องไห้ เขาเสียคนคนหนึ่งมาแต่เราดีใจคอยต้อนรับมากมาย กับลูกคนใหม่สมาชิกใหม่ในครอบครัวของเรา นี่พิจารณาแบบเรานั่งยานอวกาศขึ้นไปดูหาทิศตะวันออกทิศตะวันตกไม่เจอ เหมือนกับเรา หาการเกิดไม่เจอ หาการตายไม่เจอเหมือนกัน เพราะมันเป็นมิติของภพภูมิ มิติของชีวิตมิติของจิตจริงๆมันก็เหลือแต่ตัวชีวิตตัวจิตที่เราจะ ใช้มันระหว่าง หลังเกิดกับก่อนตายเนี่ย เราจะสั่งสมใส่ อะไรลงไปในจิตของเราเท่านั้นเอง ร่างกายก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนเปลี่ยนยี่ห้อโทรศัพท์เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ซิมการ์ดเดิม เบอร์โทรศัพท์อันเดิม เพราะฉะนั้นเวลา memo ก็อย่าลืม memo ใส่ซิมการ์ด อย่าใส่แต่เครื่องโทรศัพท์เพราะเครื่องตก หลุดมือไปแล้วเนี่ย เบอร์โทรศัพท์หาย บุญกุศลก็เหมือนกัน เราอย่าเอาบุญกุศลไว้ที่สมอง เพราะสมองเผาได้ เข้าเตาเผาแล้วมันหมดได้แต่ต้องเอาบุญกุศลเนี่ยไว้ที่จิต เอาวิธีคิดไว้ที่จิตฝึกจิตไว้มากๆบุญกุศลนั้นก็จะเป็นอมตะเป็นบุญกุศลที่จะอยู่ใน ตัวเราตลอดไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่า ชีวิตของเราที่เกิดมาเนี่ยเรามาลงทุน ทรัพย์ต่างๆทั้งที่เป็นสินทรัพย์ ทั้งที่เป็นอริยทรัพย์เนี่ยเราต้องแสวงหา ให้ได้เท่าๆกัน แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วจุดปล่อยวาง สินทรัพย์ เขาใช้ในโลกนี้เท่านั้น ส่วนอริยทรัพย์นั้น จิตนำไปใช้ เราต้องวางทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนอย่างที่คุณพ่อวางวางแม้ กระทั่งร่างกายของตัวเองซึ่งเป็นตัวให้กำเนิดชีวิตมา เป็นอุปกรณ์ในการลงทุนในการหาทรัพย์สินสมบัติ เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกคนก็สบายใจได้ว่า คุณพ่อก็ไม่ได้จากไปไหน เพราะว่ามีลูก ยีนตัวเดียวกัน ดี เอ็น เอ ตัวเดียวกันไม่ต้องห่วง หน้าตาเหมือนกันเนี่ย วิธีคิดต่างๆเหมือนกัน สั่งสมบุญต่อไป บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็จะเป็นบุญกุศลต่อยอด ให้ทั้งผู้ที่ตายจากไปแล้วเนี่ย ได้รับบุญได้รับกุศลได้อนุโมทนาและคนอยู่ ก็เข้าใจ ที่จะสั่งสมบุญกุศล ต่อไปอีกด้วยแม้เราทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ท่านก็จะได้อนุโมทนาบุญ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายได้มารวมใจกัน เป็นหนึ่งเดียว บำเพ็ญกุศลตามประเพณี ของชาวพุทธเพื่อที่จะน้อมอุทิศ ส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อดำรง จันทร์เจ้าฉายให้ไปสู่สุคติ ตามที่ปรารถนานั้นบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอาตมาภาพก็ขอ กราบอาราธนาคุณ พระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงดลบันดาลส่งผลอำนวยอวยพรให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อ ดำรงจันทร์เจ้าฉาย จงไป สู่สุคติภพโลกสวรรค์สมสมดังเจตนาปารภ ของ ภรรยาบุตรธิดาญาติมิตร บริวาร ที่ได้มาอธิษฐานจิตในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันจงทุกประการพระธรรมเทศนามีนัยยะ ดังแสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้